เมื่อเราเจอดงสวาดเราก็ต้องถางทำทางเข้าก่อนนะคะ กำลังจะไล่รากนะคะเพื่อน อีกคนนึงก็ถางอยู่ด้านโน้น อีกคนนึงก็ถางอยู่ด้านนี้ อันนี้คือสวาดนะนี่ นี่ลำนี้ นี่คือลำต้นสวาดต้นที่เราจะเอารากเขานะคะ ตัวนี้ก็คือโคนต้นของต้นสวาด นั่นต้นหนึ่ง แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่ง โดยที่ เลาะหาก่อนนะเพื่อนว่าเง่าเข้าไปทางไหน เขาจะแผ่ออกรอบทิศทางเขาแหละรากเขาอะแต่เราต้องรื้อหาก่อน นี่ก็คือใบของสวาดนะเพื่อน ถ้าเราไล่จากลำต้นสีขาวๆเนี้ยนี่ก็คือลำต้นสวาด ขึ้นไปเราจะเจอใบของเขา ใบก็อยู่เหนือหัวอ้อนู่นแหละ อ้อก็อยู่ใต้ร่มเขานะคะ นี่ก็คือรากสวาดเจอแล้วนะคะเพื่อน นี่นะ ที่แฟนอ้อกำลังไล่ไป ไล่ไปตรงไหนก็ตรงนั้นนะคะ ส่วนทางนี้ก็ไล่เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เจอแล้วรากสวาดค่ะ แฟนอ้อกำลังงัดขึ้นมานะคะ ใช้เสียมงัดอย่างนี้แล้วไล่นะคะเพื่อน เพราะถ้าไม่ไล่เราจะได้รากเขาไม่สุดค่ะ ตัวนี้เขาอยู่ในดินทรายเราจะไล่ง่ายหน่อยนะคะ แต่ถ้าเขาเกิดในดินแข็งดินเหนียวนี่หมดสิทธิ์นะคะเพื่อน เผอิญตรงนี้มันเป็นดินทรายนะคะ ทางนี้ก็ไล่เหมือนกันนะคะเพื่อน เอายากขนาดนี้เรื่องราคาอย่าต่อแม่ค้านะจ๊ะ ถ้ามันเอายากเบอร์นี้ เพราะว่าแม่ค้าต้องเอาไปล้างทำความสะอาด ทำความสะอาดเสร็จต้องหั่นหั่นแล้วตาก แต่การันตีได้อย่างหนึ่งว่า รากสวาดแท้100 เปอร์จ้า อันนี้ก็คือรากแล้วนะคะเพื่อน อันนี้จะได้แล้วหนึ่งรากนะคะ เพราะว่าดึงค่อยๆดึงมันก็จะปลายไหลไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้ก็มันใช่ไหมนี่รากนี้มันนะ
นี่ก็อีกรากหนึ่งค่ะ เป็นรากที่สองที่จะดึงขึ้นมา
ดึงจากตอนี้มาขุดจากตอนี้ก่อน
เราจะต้องดึงจากตอแล้วไล่ไป อ้อก็แอบมุดออกมาก่อนเพื่อนๆ เพื่อที่จะมาให้เพื่อนๆเห็นรากสวาดที่อ้อเอาออกมาแล้วบางส่วน มุดออกมาก่อนเขา เดี๋ยวเอาไปล้างหั่นแล้วตากให้แห้งนะคะ กำลังจะดึงเง่าสวาดค่ะเพื่อน ตัดต้นเขาออกไปแล้วเหลือเง่า ไม่รู้จะขึ้นเปล่านะ หุยเล่หุย หุยเล่หุย ไม่ขึ้นหรอก มันมีรากแก้ว มันมีรากแก้ว แล้วก็เอาเง่านี้ขึ้นมาแล้ว หลังที่จากที่เราไล่สายทุกทิศทางนั้นเพื่อน
นี่มันไม่ใช่นะ
พอเราไล่สายทุกทิศทางเสร็จแล้วก็ได้เง่ามันมาตามนี้
เสร็จแล้วก็เอาหนังหน้าตัวเองมาถ่ายรูปคู่กับรากสวาดงามๆนะคะ รากสวยๆสั่งกันเข้ามาได้นะ ใบสวาดก็ขายค่ะเพื่อนนะคะ ผลสวาดเม็ดสวาดสั่งมาได้เลย นี่ดอกสวาดขอบคุณค่ะ